เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยผูกพันยังมั่นคง นับเป็นเกียรติประวัติของแต่ละบุคคลที่ได้มีโอกาสรับใช้ราชการของแผ่นดิน การเกษียณอายุราชการนั้น ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้บรรลุภารกิจ ได้ปฏิบัติหน้าที่ของราชการ และได้สร้างผลงานที่มีประโยชน์มาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง การประคับประคองตนเองให้เดินไปอย่างสง่างามและความภาคภูมิใจ ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านได้ผ่านเส้นทางนี้มาอย่างมีเกียรติและสง่างามยิ่ง ทุกท่านคือแบบอย่างที่ดีในด้านความรักความศรัทธาในอาชีพอย่างแท้จริง และทุกท่านถือเป็นแบบอย่างของการครองคน ครองตน และครองงาน ให้กับครูและบุคลากรรุ่นหลัง ให้ถือเป็นแบบอย่าง และการปฏิบัติงานในภาคการศึกษานั้น เป็นอาชีพที่ต้องเสียสละต่อสังคมเป็นอย่างยิ่ง เพราะสิ่งตอบแทนไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นความภาคภูมิใจในอาชีพทางการศึกษา ที่ได้เห็นลูกศิษย์จบออกไปรับใช้สังคมอย่างสง่างาม นางปราณีเหล่าจำปา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกอาหารโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี คหกรรมศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกโภชนาการชุมชน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู2 โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม จนถึงปีพุทธศักราช 2540 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนหนองเรือวิทยา รวมอายุราชการ 37 ปี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณีเหล่าจำปา ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ที่โรงเรียนหนองเรือวิทยา เป็นเวลา 24 ปี สิ่งที่ดิฉันประทับใจ คือได้ฝึกปฏิบัติให้นักเรียนได้มีความรู้ ความสามารถในการประดิษฐ์ดอกไม้ใบตอง ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ถ้วยพระราชทานในสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9 ในงานเย็บร้อยค่อยจีประดิษฐ์ใบตองระดับชาติ ประเภทพุ่มคู่สวด จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต และนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ในการแข่งขันบายศรี 5 ชั้น 3 ปีติดต่อกัน ดิฉันได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ผู้ทำประโยชน์ให้กับวงการศึกษาจากมูลนิธิเจ้าฟ้ามหาจักรี ผลของการทำงานนักเรียนส่งผลให้ดิฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็น ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ รางวัลต่างๆที่ได้ ประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นรางวัลของฉันแค่เพียงคนเดียว แต่เป็นรางวัลของทุกๆท่านในหนองเรือวิทยา ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารเพื่อนครูทุกท่านที่คอยให้การสนับสนุนส่งเสริม เป็นกำลังใจในการทำกิจกรรมต่างๆจนประสบความสำเร็จ ความรักความผูกพันที่ดิฉันได้รับจะอยู่ในความทรงจำของดิฉันตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
นายอาทิตย์เกตจันทร์ ตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เกิดวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านเมง เมงประชานุเคราะห์ ตำบลบ้านเมง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น มัธยมศึกษา โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ปริญญาตรี ศิลปศาสตร์ โปรแกรมวิชาพัฒนาชุมชน สสบ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ป.บัณฑิต วิทยาลัยบัณฑิตบริหารธุรกิจ จังหวัดขอนแก่น ปริญญาโทหลักสูตรและการสอน กลุ่มวิชาเฉพาะการสอนศิลปะ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู2 โรงเรียนหนองเรือวิทยา พุทธศักราช 2531 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนหนองเรือวิทยา พุทธศักราช 2538 อาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนหนองเรือวิทยา พุทธศักราช 2547 ครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนหนองเรือวิทยา พุทธศักราช 2552 ถึง 2563 ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปัจจุบัน พุทธศักราช 2564 ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนหนองเรือวิทยา
สวัสดีครับผมอาทิตย์เกตจันทร์ ครูศิลปะสารทัศนศิลป์โรงเรียนหนองเรือวิทยาครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ผม มีความรู้สึกที่ดีที่สุดดีใจที่สุดที่จะได้มากล่าวความประทับใจหลายๆอย่างนะครับอันดับแรกคือผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับจบจากหนองเรือวิทย์เมื่อปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับจบจากพ่อช่าง แล้วก็ได้มาสอบบรรจุที่นี่ เมื่อปีพ.ศ. 2527 จนปัจจุบันอายุราชการ 37 ปีนะครับสิ่งประทับใจที่เกิดขึ้นมีมากมายนะครับจึงขอนำตัวอย่างเป็นเด่นสำคัญสำคัญให้ฟังนะครับอันดับที่หนึ่งคือ เป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มเป็นครูคนแรกที่สอนดนตรีพื้นเมืองให้กับโรงเรียนหนองเรือวิทยาในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ตั้งเป็นวงพื้นเมืองมา ต่อมาก็มีการพัฒนาการโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการ จากบุคลากรจากงบประมาณต่างๆจนมีชื่อเสียงเกิดเป็นวงโปงลางแสนเมืองในเวลานี้นะครับ ต้นจานนะครับที่เห็นเด่นตระหง่านอยู่หน้า หอประชุมแสนเมืองนั้นผมและลูกศิษย์ผมได้ปลูกไว้เมื่อปีพ.ศ. 2539 จนปัจจุบันนี้ต้น สูงใหญ่นะครับ พอมาตั้งเป็นหอประชุมแสนเมืองจึงทำให้หอประชุมแสนเมืองนั้นโดดเด่นแล้วก็มีต้นจานที่เป็นต้นไม้สัญลักษณ์คู่นรว นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากกล่าวลึกๆก็คือ ปี 2553 ผมได้เรียนต่อป.โทนะครับที่มข.คณะศึกษาศาสตร์ สาขา หลักสูตรที่เรียนนะครับคือ หลักสูตรและการสอนวิชาศิลปะนะครับ ซึ่งผมได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระท้องถิ่นก็คือฮูกแต้มอีสาน นะครับนำมาพัฒนางานการเรียนการสอน นะครับซึ่งใช้เวลาหลายปีนะครับเก็บทุกอย่างครับจนตกผลึก แล้วก็นำส่งเป็นผลงานเพื่อขอเลื่อนเป็นครูเชี่ยวชาญนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมทำนั้น ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับจึงทำให้ผ่านเกณฑ์การประเมินจนวันนี้ผมได้รับการแต่งตั้งเป็นครูเชี่ยวชาญ ซึ่งสิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิตคือ ได้เป็นครูศิลปะสาระทัศนศิลป์คนแรกของสพม.ขอนแก่นครับที่ได้ <laughs> รับการประกาศครูเชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ นะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับทุกๆท่านเพื่อนครูนะครับผมตั้งปณิธานแล้วคติประจำใจผมไว้หลายๆปีแล้วครับเป็น10 ปีว่า เกิดเป็นครูทั้งทีเอาคอสอสี่ให้ได้ซึ่งวันนี้ผมก็ทำสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับ
ถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ครูดีสีย่อมติดถึงศิษย์ด้วย ศิษย์ดีช่วยเชิดครูชูศักดิ์ศรี ครูชูศิษย์เพราะว่าคิดให้ศิษย์ดี ศิษย์ชูครูเป็นผู้มีกตัญญู นายพิชัยพรหมเหลา ครูชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเสลภูมิ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเบญจมราชูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ปริญญาตรีวิทยาลัยครูเลย อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองเรือวิทยา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ ผลงานและความภาคภูมิใจ เป็นผู้สอนกีฬานักเรียน ชนะเลิศระดับจังหวัด ระดับภาค และเข้าร่วมแข่งขันในระดับประเทศ 5 ปีซ้อน ประวัติการศึกษาดูงาน มหาวิทยาลัยเซินเจิ้น ประเทศจีน โรงเรียนนานาชาติออสเตรเลีย ประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีครับ พิชัยพรหมเหลาครับ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนหนองเรือวิทยา จากกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา ครับผมได้รับการบรรจุที่โรงเรียนหนองเรือวิทยา เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2529 รวมแล้วก็ 35 ปีพอดีครับ ซึ่งเป็นวัยเกษียณพอดีนะครับสำหรับโรงเรียนหนองเรือวิทยาก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่2นะครับ เพราะผมได้มีความใกล้ชิดคลุกคลีกับโรงเรียนแห่งนี้นะตั้งแต่เข้ามาบรรจุครั้งแรก พักอาศัยในโรงเรียนประมาณเป็นเวลาประมาณ1 ปี ถึงได้ย้ายออกไปพักข้างนอก การทำงานของที่นี่นะครับ จะทำงานแบบร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับช่วยเหลืองานซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเวลามีงานอะไรเข้ามาในโรงเรียน งานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จากความร่วมมือร่วมใจของคณะครูด้วยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งทำให้ประทับใจมากนะอยากฝากน้องๆรุ่นหลังๆที่เข้ามาอยู่นะครับ อยากให้รักษาระบบความเป็นพี่เป็นน้องนี้เอาไว้นะครับสำหรับความภาคภูมิใจที่ได้อยู่ที่โรงเรียนหนองเรือยาแห่งนี้ก็คือ นอกจากการสอนแล้วก็ยังทำหน้าที่พิเศษคือเป็นผู้ฝึกสอนกีฬานะล่าสุดก็ได้เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาสนุกเกอร์ชนะเลิศแข่งขันระดับจังหวัดระดับภาคและก็ไปแข่งขันระดับประเทศ ซึ่งสร้างชื่อเสียงกับโรงเรียนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รักหนองเรือครับ
ก้าวสู่ถนน หนทางสาย61 นี่คือผลความสำเร็จในชีวิตราชการ
ประนดน้อมพร้อมจิตลิขิตสาร ดำริการก้มเกศพิเศษหมาย นบบูชาพระคุณครูมิรู้วาย ทั้งจิตกายตั้งมั่นกตัญญู นายประสบโชคศรีวัฒน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เกิดวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยพละศึกษาอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดร ปริญญาตรีคบ วิทยาลัยครูจันทร์เกษม กสบ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และการศึกษาพิเศษ Conversation AUA Language Center ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองเรือวิทยา บรรจุเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ตำแหน่งที่สำคัญ ครูชำนาญการพิเศษ ผลงานและความภาคภูมิใจ 1. ช่วยเหลือนักเรียนและให้คำแนะนำ เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนติดสารเสพติดทุกชนิด และมีพฤติกรรมที่เหมาะสม เป็นคนดีของสังคม 2. อบรมสั่งสอนนักเรียนทุกระดับชั้นในตอนเช้า ก่อนเข้าแถวทุกวัน บริเวณหน้าโรงเรียน จนนักเรียนหลายคนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น 3. ตั้งแต่บรรจุจนถึงวันเกษียณราชการ อบรม สั่งสอน ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน ที่มีความสามารถพิเศษ และมีความสนใจด้านฟุตบอล ให้มีทักษะสามารถต่อยอดในการศึกษาต่อ การทำงาน และบางคนประกอบอาชีพนักฟุตบอล ทำให้เยาวชนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม ประสบผลสำเร็จในชีวิต เป็นคนดีของสังคม เต็มตามศักยภาพ
เรียนฝ่ายบริหาร น้องๆเพื่อนครู เจ้าหน้าที่ และทุกๆท่านครับ ผมคุณครูประสพโชคศรีวัฒน์ ก็แสดงความในใจ ที่มีความรักและความผูกพัน ก่อนที่ต่อไป เราจะไม่ได้ค่อยพบเห็นกันและ ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนัก ความประทับใจในเวลาจาก ที่เราเกิดมาจนถึงอายุ 60 ปีนี่นะครับ ถ้าทุกคนมีความจดจำบันทึกไว้ ในชีวิตของเรามีมากมายมากมายเลยนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดเนี่ยจะมีอยู่ ทุกๆคน ที่เกิดมาเนี่ย ล้วนเป็นคนไทย ผมมีความภูมิใจมากนะครับ ที่เกิดมาเป็นคนไทย ในพื้นแผ่นดินไทย เรามีปรัชญาของตัวเองว่าจะสร้างเยาวชนยังไง ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เป็นคนดีของสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม ที่ต่างๆเหล่านี้ เราก็คงจะ ได้เรียนรู้มากก่อนที่เราเป็นข้าราชการครูเนี่ยนะครับ ฉะนั้น ทุกท่าน น้องๆครูทุกคน ผมขอฝากด้วย เรื่องดูแลนักเรียน ท้ายที่สุดนี้ ผมขออำนาจบุญบารมีรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 และพระเกจิอาจารย์ จงมาประทานพร ให้ท่าน ประสบแต่ความสุข ปกปักคุ้มครอง อาการครู และนักเรียน โรงเรียนหนองเรือวิทยา ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป กราบสวัสดีครับ
นายมานิตเนตรพระ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เกิดวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต ประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตประสานมิตร กรุงเทพมหานคร ประวัติรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู2 โรงเรียนนาโพพิทยาคม อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ตริตาภรณ์ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ พุทธศักราช 2548 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเล่านิทานธรรมะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อันดับที่ 1 งานมหกรรมเสริมสร้างการเรียน ขอนแก่น Excellence Fair 2005 พุทธศักราช 2549 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ระดับศูนย์เครือข่ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขต 5 พุทธศักราช 2551 ครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ ดีเด่นระดับประเทศ โครงการพัฒนาคุณธรรมธรรมะเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง พุทธศักราช 2556 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี คติพจน์ในการทำงาน แบบอย่างที่ดี มีค่ากว่าคำสอน
สวัสดีครับ กับผมนายมานิต เนตรพระ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมครับ ตลอดระยะเวลาร่วม 37 ปี กับผมมีความรัก ความศรัทธาในความเป็นครู มีความสุขใจ และมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนหนองเรือวิทยา ในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามครับ ก็ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้นำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรม แก่นักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่า กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โครงงานคุณธรรม การสอบธรรมศึกษาสำหรับเยาวชน รวมถึงการฝึกมารยาทไทย การทำหน้าที่ของกระผมสำเร็จลุล่วงด้วยดี เพราะท่านผู้บริหารทั้งอดีตและปัจจุบัน คณะคุณครูบุคลากรทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจ งานจึงสำเร็จด้วยความสวยงาม ความประทับใจและความรู้สึกดีๆ จะอยู่ในความทรงจำตลอดไปครับ สวัสดีครับ
ก้าวสู่ถนนหนทางสาย61จากนี้ไม่มีขอบเขตสำเร็จแล้วงานที่ฝัน จะใช้ชีวิตต่อจากนี้ในทางสร้างสรรค์ด้วยรักและความ